จับกันนะสวัสดีค่ะ มาพบกับสาวลาวอีกแล้วเลยค่ะ อยู่กับช่องสาวลาวพากินนะคะมื้อนี้สาวลาวได้หยังเนาะ นี่เลยค่ะ อ่อมขี้เหล็กนะคะแต่แซ่บเนาะ ก็นี่ค่ะ คอหมูย่างอุ้ยเนื้อย่างว่าผิดขอโทษค่ะแล้วก็ได้หมูกรอบด้วยนะคะอุ้ยผักเต็มโต๊ะเลยครับน้อง ได้ข้าวเหนียวนำเด้อมาด้วยจ้ะมากินกันกินผู้เดียว นี่เลยอาหารดีของเรา คอหอมคอหอมหอมนะคะเวลาให้กินหยิบกิโลนะคะ มาค่ะแซ่บๆกันเด้อก่อนอื่นเลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะอุ้ยเนาะ ขอบคุณขอบใจเนาะขอบคุณพี่ๆที่ติดตามเด้อค่ะขอบคุณนะคะที่กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้หลายเนาะก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อฝากติดตามนี้เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโดย สวัสดีและก็สบายดีเนาะ หมู่เพื่อนทั้งหลายเขาก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะสวัสดีเนาะพี่ๆทุกคนเลยเนาะบ่ว่าสิเป็นต่างประเทศหรือว่าทางไหนก็อย่าที่รับชมเฮาเนาะบ่เว้าหลายเดี๋ยวสิเบื่อเฮา เนาะค่ะเนาะมาค่ะมาทานข้าวนำกันมาสิบาย แม่นบ่คือข้อยว่าผิดบ่ โหบายโหบายอิหยังก็สวัสดีเพิ่นว่าจังไดก่อน ข้อยก็ลืมแล้วเด้ตื่นเต้นในออกหน้ากล้องบ่ได้ก็ดิ จุ่มเหลี่ยมซัวบาทบองประโอนกุ๊กกุ๊กคะเนียกดไลค์กดอันให้แหน่เด้อกดอันกระดิ่งให้แหน่เนาะโดย สินเจ้า อังเกิมกดไลค์ให้แหน่เด้อ มา อังเกิมจะโดยกินทานค่ะ เว้าหลายเด้อข่อยเนาะ กินค่ะมาค่ะพี่ๆทุกคนเลยเด้อเสียงก็จะดังบ่ดังเนาะหิวข้าวแล้วขออนุญาตนะคะ ของขี้เล็กคำแรกเลย อืม แซ่บอยู่ค่ะทุกคนมาเด้อ เข้ากันเหนียวๆขออย่าตตั้งนี้ได้บ่ บังหมูบ่ บังหมูบ่ค่ะ แซ่บๆหมูเด้อค่ะ โอ้ยหิวข้าวสิเที่ยงแล้วค่ะตอนนี้เตรียมตัวแล้วจะไปทำงานแล้วค่ะเสร็จแล้วก็ไปแล้ว อืมไม่หอมป่ะเนาะเอาลงเนาะไม่เห็น เนาะค่ะ อืม เดี๋ยวไปกินรถ ถามว่าล้างไหม ไม่ล้างค่ะ น้ำรถ อืม เราอยากคำใหญ่ค่ะ เดี๋ยวก็ยำยากค่ะ ลองดูบ่ บังเบิดเลยนะคะ อืม ตำหัว ใส่กระเทียมด้วย อืม ไม่เลยดังบ่ดัง เนี่ยทุกคน ใส่กล้วยเถาอะ ทำงานออเดอร์บอง อืม นี่แหละเนาะแซ่บทำงานออสทำงานออสบองเอ้ย อืม นี่ถามว่าจุ้มยิ้มชั่ว กุ๊กกุ๊กคันนี้คืออย่าง อย่างนอกไปรวมๆแล้วก็สวัสดีค่ะเสียงนะคะ อืม เนาะ เดี๋ยวจะไปกินเนาะ ใส่หนัง หนังควายนะ ใส่หนังควายด้วยค่ะควายนะ ต้องใส่ควายหน่อย เพราะว่ามันมันนิ่มค่ะ แซ่บทุกคนแซ่บมาก อืม แซ่บๆค่ะ อืม ต้องไปเอาไก่เนาะ นี่ดังค่ะเด้อ ขมน้ำพี่น้อง อะ กรอบพี่น้องเอ้ยเป็นน้ำไม่หน่อยเดียว น้ำตกเนื้อนะ ย่างเนื้อ พี่น้องเอ้ย โอ้ยขมเขาขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตขออภัยนะคะ อาจจะทานมุมมากนิดนึงค่ะ บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง เป็นตาเลี้ยงบ่รอดเนาะ กินหลาย ว้าว เห็นบ่เนาะ สู้พี่น้องก่อน สู้ไปสู้มาความเฮ้ออยู่ว่าควันกันเนาะ เนาะ แซ่บ พี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวก็หลายอันอันเดียวเนาะ คำใหญ่เลยค่ะ อืม ว่ากันเนาะ มักไปมักลาวเนาะ กินบ่ได้บ่หัว เอาจ้ะ แซ่บ หนังอะ เคี้ยวยาก ไม่กินครับ ยังบ่ได้ ต้องเอาขี้เหล็ก อืม เนาะ ที่นี่อะ ผู้ขาขออนุญาตไปส่ำนี้เด้อค่ะ มีธุระด่วนนะคะทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้าสาวลาวจะมากินให้เบิ่งใหม่เด้อมากินกับสาวลาวเนาะโดยก็ขอขอบใจเด้อ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดติดตามให้เด้อค่ะ สิ่งใดที่บ่สามารถพาคุณขอโทษนะที่ตรงนี้เด้อค่ะเด้อบ่ว่ากันเนาะโดยก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้หนูเด้อ โดยขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกคนเลยนะคะขอบคุณค่ะที่เมตตาสาวลาวตัวน้อยๆคนนี้เนาะค่ะเนาะอยู่ไกลบ้านไกลเมืองเนาะค่ะเนาะไกลพ่อไกลแม่เนาะค่ะ ค่ะจากมากับพ่อคนจนนี่นะคะพี่น้องค่ะค่ะขอขอบคุณนะคะกดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย